เคล็ดลับสุขภาพดี โดยการอ่านสลากหวานมันเค็มให้เป็น มันอยู่ตรงไหนครับ วันนี้อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ใครอยากจะลดน้ำหนักเชิญท่านเอานิ้วแตะในรูกลมๆที่มีรูปอาจารย์อยู่ข้างล่างนี้นะครับ จากนั้นจะพาท่านข้ามไปที่หน้าโปรไฟล์ในหน้าโปรไฟล์นะครับ สังเกตบรรทัดที่สี่ เอานิ้วแตะอีกทีหนึ่งข้ามมาเป็นเพื่อนอาจารย์นะครับ อาจารย์จะมีข้อมูลและรายละเอียดมอบให้กับท่านนะครับสำหรับนะครับสลากหวานมันเค็มนะครับ มันจะอยู่บนอาหารนะครับ ทุกชนิดที่อยู่ในห้างสะดวกซื้อนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นตามที่รูปภาพที่อาจารย์นะครับ แสดงให้เห็นนะครับ วิธีการอ่านนะครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับ มันจะแสดงให้เห็นถึงว่า เช่นขนมซองนี้นะครับ ต้องกินกี่ครั้งนะครับนะครับ อย่างเช่นนะครับอซองนี้นะครับ เขาจะเขียนว่าควรแบ่งกินเจ็ดครั้งนะครับ ไม่ใช่กินครั้งเดียวหมดนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ก็จะบอกให้รู้ว่านะครับ คุณค่าทางโภชนาการของขนมชนิดนี้นะครับ มีพลังงานน้ำตาลไขมันโซเดียม ที่จะได้รับจากการกินหนึ่งซองเนี่ยนะครับ มันมียังไงบ้างนะครับ ส่วนที่สามนะครับ ก็จะแสดงให้ออกนะครับว่าบอกให้รู้ว่าขนมนะครับ หมดซองร่างกายของเรานี่นะครับ จะได้รับนะครับพลังงานน้ำตาล ไขมัน โซเดียมปริมาณเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นนะครับ ขนมซองนี้นะครับก็มีพลังงานนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แคลอรี่ มีน้ำตาล สิบสี่ กรัม ไขมัน หกสิบสาม กรัม โซเดียม เก้าร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ ส่วนที่สี่นะครับ ก็จะบอกให้เราทราบว่านะครับ เมื่อกินหมดซองจะได้พลังงานน้ำตาลไขมันและโซเดียม คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะครับ ของปริมาณที่ได้รับในแต่ละวันนะครับ ก็จะบอกในส่วนที่สี่นี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ข้างล่างนี้นะครับ จะเป็นเปอร์เซ็นต์นี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ พลังงานก็มี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำตาลก็ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไขมันก็ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โซเดียมก็ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ให้เราตีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ละอย่างคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเต็มนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับ เด็กอายุ หกถึงสิบสี่ นะครับ ควรจะได้รับพลังงานนะครับ วันละ หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่นะครับ และในหนึ่งวันนะครับ เราควรจะรับน้ำตาลนะครับ วันละนะครับ สี่ ช้อนชา ไขมันนะครับ วันละ สี่ ช้อนชานะครับ ส่วนโซเดียมนะครับ ก็วันละ หนึ่ง ช้อนชา อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้นะครับ ที่วันนี้เอามาฝากนะครับ ท่านใดนะครับ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาถามอาจารย์นะครับ อาจารย์จะตอบให้นะครับ ถ้าเห็นชอบใจว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยอาจารย์แชร์ออกไปให้เพื่อนนะครับ กดหัวใจมาเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆ กดบันทึกไว้ถ้าชอบใจนะครับ และกดติดตามไว้ครับ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ